Namatthu ratanattayassa. ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสแสดงธรรมเพื่อให้เกิดกุศลผลดีไม่มากก็น้อยตามสมควรดังต่อไปนี้ กรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำชั่วแล้วจะได้ดีได้อย่างไร ทำดีแล้วจะได้ชั่วได้อย่างไร ถ้าเราปลูกพืชพันธุ์ชนิดใด เราก็ได้รับพืชพันธุ์ชนิดนั้น ทำกรรมสิ่งใดไว้ คนนั้นต้องได้รับกรรม คือการกระทำของตนเอง แต่บางครั้งบางครา บอกว่าเอาคนนี้ เขาทำกรรมชั่วนะ แต่เขาทำไมรวยเอารวยเอา แสดงว่าหลักของพระพุทธเจ้าไม่เป็นความจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ขนาดเขาทำชั่ว เขายังได้ดีทำไม อันนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เป็นแนวความคิด แก่พุทธบริษัททั้งหลาย พระองค์บอกว่า กรรมคือการกระทำ ทำจุดนี้ไม่ใช่มีแต่ปัจจุบันกรรม มันเป็นอดีตกรรม คนอดีตกรรม ก็เหมือนกับเราทำสิ่งที่มันไม่ดีไว้เมื่อวานนี้ แต่มันก็ให้ผลมาถึงวันนี้ด้วย ในวันนี้เราไม่ได้ทำความชั่วเสียหายเลย ทำแต่กรรมดี ทำไมคนมันจึงมารังแกเบียดเบียนเราทำไม เพราะว่าวันนี้เราทำดีนะ แต่ไม่ได้คิดถึงว่าเมื่อวันก่อน ตัวเองทำอะไรไว้ บางตัวนั้นมันกำลังตามสนองมาให้ผลอันนี้ ก็คือเรามองเห็นใกล้ๆ นะ แต่ในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านมองถึงข้ามภพข้ามชาติไปอีก ทำกรรมไม่มีไว้ในอดีตชาติตัวนั้น มันยังติดตามให้ผลมาอยู่ ถ้าว่าเกิดมาคนหนึ่ง อยู่ที่จองเวรไม่ได้ เกิดมาพร้อมกันไปเกิดที่อื่น ชาตินั้น มันก็ พาลกันไป พอมันไม่ได้เกิดอยู่ใกล้ๆกัน แต่ถ้าหากกรรมล้อวงเวียนมันมาหมุนเจอกันเมื่อใดเมื่อนั้น ก็ดีดพ้งเลยคุณโยม มันเจอกันทันที ถึงจะมีอภินิหาร เหาะเหินเดินอากาศ เดินดิน เดินบนฟ้าได้ รู้หมดทุกอย่าง อภินิหารก็ไม่เหนือกรรม นี่แหละหลักของพระพุทธศาสนา ดูดูฟังฟัง หรือว่าสังเกตดู หรือว่าลองสังเกตกันและกัน ลองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้ว พุทธศาสนานี่สอนเรื่องกรรมนะ คำนี้เป็นเรื่องของการกระทำเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงเน้นไว้อยู่เสมอๆว่า อย่าทำกรรมที่ไม่ดี อย่าไปทำกรรมชั่ว ให้ทำแต่กรรมดี นี่แหละ อันนี้ก็คือหลักของพระพุทธศาสนา ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมา พวกเราก็พอจะมองเห็นได้ว่า กรรมชั่วจะต้องให้ผลไปในทางที่ชั่ว ในทางที่ไม่ดี ถ้าเราทำกรรมดี กรรมดีจะตามให้ผลไปในทางที่ดี กรรมคือการกระทำ ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้น แม้มีอภินิหารก็ไม่เหนือกรรม เจริญพร ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณพระปกป้อง แคล้วคลาดปลอดภัยเทอญ